อาจเป็นเพราะฉันเอง
ขาดใจอีกเพลงนึงอ่ะของ Loso นะครับอัลบั้มแรกเลยนะครับ
แล้วเต้เต้รู้ไหมว่าแกใช้กีตาร์ตัวไหนโซโล่
ครับ
ฟังจากเสียงน่าจะเป็น Ibanez
พี่เสกนี่คือตัวจริงผมบอกหลายคลิปแล้วโอ้โหทุกคนครับเมื่อกี้อยากบอกว่าเสียใจ Loso โอ้โหเพลงนี้แบบกินใจมากพี่ตั๊กเล่นบ่อยเลยใช่ไหมครับ picking ด้วย
เพลงนี้เล่นบ่อยครับแต่ว่าหลังๆมานี่ก็แบบลืมๆไปบ้างนะครับ
ลืมลืมไปบ้าง
ใช่
สำหรับผมอ่ะมันโดนใจตั้งแต่พี่เสกคิดท่อนเกากีตาร์มาแล้วครับ
เต้เต้เต้ใช่ไหมว่าเพลงนี้แบบคนแบบอายุประมาณห้าสิบขึ้นชอบมากนะ
ชอบมาก
อ่ารุ่นรุ่นพี่พี่ทั้งเจ้านายพี่สมัยก่อนนี่แบบห้าสิบกว่าเนี่ยเกือบหกสิบเนี่ยชอบเพลงนี้มากหลายๆคนคือแบบท่อนฮุกกันนะ
อืมอืม ท่อนฮุกครับ
มันมันจะแบบ
ครับพี่ตั๊กลองได้เลยท่อนฮุก
อาจเป็นเพราะฉันเอง ที่ทำให้เธอเสียใจ อะไรเงี้ยคือ
อันนี้คืออัจฉริยะทางดนตรีจริงๆนะทุกคน
จริงๆจริงๆฮะ
พี่เสกนี่คือตัวจริงผมบอกหลายคลิปแล้วคือไม่ว่าจะการเรียบเรียงดนตรีการแต่งลายกีตาร์ตั้งแต่ท่อนขึ้นนะ intro จนถึงจบเพลงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เมื่อเพลงไหนๆคือสุดแล้วเมื่อกี้ท่อนฮุกคือสุดมากเลยอ่ะคำร้อง
จริงๆเพลงนี้เป็นเป็นเป็นเพลงช้าที่พี่เสกไม่ได้เอาขึ้นเล่นคอนเสิร์ตนานมาก
ครับ
น้อยมากครับอย่าง Rock and Roll เขาก็จะโปรโมทแต่เพลง Rock and Roll
เออ
อ่าอย่างอย่างเนี้ยเป็นอยู่ในชุด LoSo ciety
ชุดแรกเลยอยากบอกว่าเสียใจใช่ครับสำหรับท่อน
ชุดแรก อ่า
intro อยากบอกว่าเสียใจใช้สามคอร์ด
ใช่สามคอร์ดจะจะเป็น
พี่ตาขอเน้นๆเลยฮะ
แบบนี้นะครับพี่ไม่รู้ว่าถูกถูกต้องหรือเปล่า
นะฮะ มันเป็นสามคอร์ดคือพื้นฐานแต่ว่าการคิดอ่ะคือพี่เสกใช้สายเปล่า
ครับ ใช่ open สายเปล่า
นะ
ใช่
อ่าแล้วก็จะเป็นอ่า minor seven
ใช่ครับ แต่ตรงเนี้ยตอนแรกพี่หายตรงไหนมันจับยังไง
เนี่ย อ๋อ B minor seven ใช่ไหมครับ
เออใช่ใช่ ใช่สมัยก่อนนะไม่รู้ว่า มันไม่มี YouTube ดูแบบนี้แล้วก็ไม่
อืม
ไม่ได้แบบมานั่งแกะแบบละเอียดอะไรขนาดนั้นเมื่อก่อนแล้วก็แบบเล่นแบบ intro แบบเด็กบ้านๆธรรมดาก็แบบเมื่อก่อน
ครับครับ
A minor ก็ อย่างเงี้ย
อ่าครับ
B minor
B minor แล้วก็ E minor
ใช่แต่พอเราเราเล่นมาสักพักหนึ่งสักเล่นกีตาร์มาได้สักปีสองปีเราก็มาเริ่มแบบค้นหาเสียงที่มันใช่ที่มันตรงกับในในม้วนเทปจริงๆใช่ครับ
อืม อ๋อพี่ตั๊กแกะแกะเทปเลยใช่ไหมครับแกะหูเลย
สมัยก่อนไม่มีไม่มี YouTube ไม่มี
อืมอืม
อ่าสมัยก่อนก็เป็นม้วนเทปกอเสร็จก็ไปแช่ตู้เย็น
โอ้อย่างท่อนนี้แกะนานไหมครับถ้าถ้าสมัยก่อนพี่ตั๊กแกะ
ไม่นานครับผมผมแกะประมาณอาทิตย์หนึ่งครับไม่ถึงอาทิตย์หรอก
สวยงามมากเลยนะเหมือนใช้ใช้ตัวเบสใช้คู่สามแล้วก็ใช้ตัว
ใช่ใช่ครับ
minor เซเว่น
อือฮึ
แล้วก็ตรง E minor นะพี่ตั๊กเล่นยังไงครับ E minor
อ่า E minor
ตัวส่งเลยอ่ะ อ่าเนี่ยก็ยังใช้สายเปิด
ใช่ครับ
ฟังแล้วมันมันหวงเหวงวังเวงแบบหม่นหม่นเนาะพี่ตั๊ก
อ่า ใช่ใช่ใช่
เนาะแล้วก็แบบมันเข้ากับท่อนร้องท่อนเริ่มแล้วพี่ตั๊กขอท่อนเริ่มหน่อยครับ verse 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 นิดนึง
อ่าท่อนเริ่มนะ
ใช่ครับ
หากแค่ได้พบได้เจออีกที หากวันนี้ได้มีสิทธิ์พูดไป เพลงนี้เล่นแล้วร้องยาก
ร้องยาก
ใช่
เพราะว่ามันมัน picking เป็นตัวเบสไปด้วย
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเวลาเล่นเพลงนี้ พี่เสกไม่ค่อยได้เอาเอาไปเล่นร้อง
อ๋อ
แกก็เล่นได้ปกติแต่ว่าแกไม่ค่อยเอาไปร้องไปเล่นบนเวทีคอนเสิร์ตสักเท่าไหร่
ครับ อืมแต่แต่โดนตั้งแต่ท่อนขึ้นเลยนะหาแค่ได้พบได้เจอเออแบบโอ้โห
อ่าเท่าที่เท่าที่เห็น ใช่ใช่แล้วเต้เต้รู้ไหมว่าเพลงนี้แกใช้กีตาร์ตัวไหนโซโล่
ครับ อุ้ยไม่รู้ครับตัวไหน
อ่าฟังจากเสียงฟังจากเสียงลองไปฟังดูครับท่อนแล้ว
อ๋อท่อนโซโล่ เออใช้ตัวไหนครับเฉลยเลยครับ <laughs> ผมไม่รู้เอ้า
พี่พี่ก็ไม่รู้
<laughs> เอาตายแล้วแล้วพี่ตั๊กถามผมทำไมครับเนี่ย
ลองลองไปหาดูครับฟังจากเสียงน่าจะเป็น Ibanez
Ibanez ใช่ไหมฮะ
อืม
อ๋อท่อนโซโล่นะครับถ้าใครรู้นะท่อนโซโล่เพลงอยากบอกว่าเสียใจนะครับคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าเป็นกีตาร์ตัวไหนนะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจพี่ตั๊กก็ไม่แน่ใจด้วย
อ่า ใช่ไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจ
นะครับแต่เดาว่าเป็น Ibanez Ibanez Steve Vai สีขาว
ประมาณนั้นครับเพราะว่าคิดว่าฟังจากเสียงแล้วมันมันน่าจะเป็น
อ่า
Ibanez
อือหือ
ไม่น่าจะใช่ Fender Fender มันต้องเป็นหลังจากชุด
ครับ
Entertainment มาเนี่ย
อ๋อเออชุดแรกเป็น
อ่า
Ibanez ใช่ใช่ใช่
อืม
โอเคครับทุกคนอันนี้ก็เป็นอยากบอกว่าเสียใจนะครับผมเป็นเพลงแบบโอ้โหแบบขาดใจอีกเพลงนึงอ่ะของ Loso นะครับอัลบั้มแรกเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปพบกับเพลงต่อไปนะครับ